การประเมินความเข้มแข็งของสหกรณ์การเกษตรบ้านค่าย จำกัด ผลการประเมินที่ผ่านมาบ่งชี้ว่า สหกรณ์ของเรายังคงรักษาความเข้มแข็งอยู่ในระดับชั้นหนึ่ง สหกรณ์ของเรามีจุดแข็งในด้านผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ และประสิทธิภาพในการทำงาน และยังสามารถพัฒนาได้คือความเข้มแข็งด้านเงินทุน และสภาพคล่องทางการเงิน สมาชิกเข้าใหม่และออกจากสหกรณ์ในระหว่างปีการเงิน สิ้นสุด 30 มิถุนายน 2568 วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 มีสมาชิกทั้งสิ้น 3,048 คน เพิ่มขึ้นระหว่างปี 221 คน และวันที่ 30 มิถุนายน 2568 มีสมาชิก 3,201 คน ผลการดำเนินงานประจำปีการเงินสิ้นสุด 30 มิถุนายน 2568 สหกรณ์มีเงินรับฝากรวมทั้งสิ้น 7,632 บัญชี เป็นเงิน 574,641,263 บาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 44,411,143.18 บาท เงินฝากออมทรัพย์ สหกรณ์รับฝากออมทรัพย์ระหว่างปี 164,761,299.42 บาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า 3,611,704.75 บาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 59.58 สมาชิกถอนเงินฝาก 160,114,969.06 บาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 40,921,321.14 บาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 34.33 จึงมีเงินรับฝากออมทรัพย์จำนวน 3,206 บัญชี เป็นเงิน 394.64 บาท เงินฝากออมทรัพย์พิเศษระหว่างปี 238,522,383.47 บาท ลดลงจากปีก่อน 38,794,093.44 บาท หรือลดลงร้อยละ 13.99 เมื่อวันสิ้นบัญชี 2567 มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์พิเศษจำนวน 1,285 บัญชี เป็นเงิน 460,467,088.80 บาท เงินฝากสัจจะออมทรัพย์ ระหว่างปี 4,427,182.62 บาท ลดลงจากปีก่อน 280,203.93 บาท หรือลดลงร้อยละ 5.95 เมื่อวันสิ้นบัญชี 2567 รับฝากสัจจะออมทรัพย์จำนวน 3,141 บัญชี เป็นเงิน 37,038,779.56 บาท ด้านการให้บริการสินเชื่อ ณ วันสิ้นบัญชี 2567 จำนวน 1,122 สัญญา เป็นเงิน 912,076,193.01 บาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 129,275,915.54 หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 16.51 สถานะแห่งหนี้ค้างชำระ ณ วันสิ้นบัญชี 2567 ผิดนัดชำระรวมทั้งสิ้น 17,269,301.79 บาท คิดเป็นร้อยละ 1.89 ดอกเบี้ยค้างชำระ ณ วันสิ้นบัญชี 2567 สหกรณ์มีดอกเบี้ยค้างชำระรวมทั้งสิ้น 5,852,331.59 บาท คิดเป็นร้อยละ 8.67 ลูกหนี้ตามคำพิพากษาระหว่างบัญชี 2567 มีลูกหนี้ตามคำพิพากษาจำนวน 1 ราย รวมทั้งสิ้น 1,714,190.72 บาท ด้านการให้บริการจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ในระหว่างบัญชี 2567 สหกรณ์จำหน่ายสินค้าทั้งสิ้น 97,625,696.16 บาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 5,389,608.52 บาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 5.84 ทุนของสหกรณ์ 501,925,421.05 บาท คิดเป็นร้อยละ 44.72 ของทุนดำเนินงานรวม เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 58,805,308.08 บาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 13.27 ประกอบด้วยทุนเรือนหุ้น 297,305,410 บาท ทุนสำรอง 134,863,574.82 บาท ทุนสะสมตามข้อระเบียบ 29,113,018.66 บาท และกำไรสุทธิประจำปี 40,525,417.57 บาท หนี้สินอื่นๆ 18,772,963.67 คิดเป็นร้อยละ 1.77 ของทุนดำเนินงานรวม เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 1,502,856.34 บาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 8.70 รายงานผลการตรวจสอบกิจการสหกรณ์ประจำปีการเงินสิ้นสุด 30 มิถุนายน 2568 นายอำนวย สุวรรณพิทักษ์ ได้กล่าวว่า วัตถุประสงค์ของการตรวจสอบเพื่อตรวจสอบการบริหารงานของคณะกรรมการดำเนินงาน การปฏิบัติงานเกี่ยวกับการบัญชี และการควบคุมทางการเงิน รวมทั้งตรวจสอบการดำเนินงานอื่นๆของสหกรณ์ โดยมีขอบเขตการตรวจสอบคือ ความถูกต้องของการบันทึกบัญชีตามเอกสารหลักฐาน การควบคุมการเงินตามระเบียบและข้อกำหนดของสหกรณ์ การดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ ข้อบังคับ ระเบียบและมติที่ประชุม รวมไปถึงการบริหารงานของคณะกรรมการตามแผนงานและงบประมาณที่กำหนด โดยมีผลการตรวจสอบดังนี้ ผลการดำเนินงานในรอบปี สหกรณ์มีรายได้ทั้งสิ้น 1,158,948,055.94 บาท ค่าใช้จ่าย 118,422,638.37 บาท มีกำไรสุทธิ 40,525,417.57 บาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 5,573,400.43 บาท การบริหารงานทั่วไปของสหกรณ์เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ในข้อบังคับ ด้านบัญชีมีเอกสารหลักฐานประกอบการลงบัญชีครบถ้วน ถูกต้อง การบันทึกบัญชีถูกต้อง ด้านการเงิน สหกรณ์มีเงินสดคงเหลือ ณ วันสิ้นปีจำนวน 138,963.72 บาท ถูกต้องตรงตามบัญชี ด้านเงินรับฝาก สหกรณ์รับฝากเงินระหว่างปี 3 ประเภท 1. เงินรับฝากออมทรัพย์ 163,873,557.35 บาท 2. เงินรับฝากออมทรัพย์พิเศษ 237,024,713.55 บาท และยังคงมีด้านสินเชื่อ ส่วนด้านการจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ยังคงจัดหาให้กับสมาชิกระหว่างปี ณ วันสิ้นปีสหกรณ์ได้ทำการตรวจนับที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์ต่างๆ คงเหลือราคาสุทธิ 43,020,827.62 บาท การคิดค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์เป็นไปตามระเบียบที่กำหนด วาระที่ 4 เรื่องเสนอเพื่อพิจารณา พิจารณารับรองงบฐานะการเงินประจำปีสิ้นสุด 30 มิถุนายน 2568 ประธานได้เรียนเชิญ นางสาวเจตกมล ส่องแสง ผู้ตรวจสอบบัญชีสหกรณ์ ได้นำเสนองบฐานะการเงินประจำปีสิ้นสุด 30 มิถุนายน 2568 ของสหกรณ์ โดยมีงบแสดงสถานะทางการเงิน ณ วันที่ 30 มิถุนายน 2568 มีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น 1,095,598,828.35 บาท หนี้สินรวม 593,673,407.30 บาท ทุนของสหกรณ์รวม 501,925,421.05 บาท และกำไรสุทธิประจำปี 40,525,417.57 บาท ที่มาของกำไรสุทธิประกอบด้วย ธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย อาทิเช่น ประเภทการเกษตร ประเภทน้ำมัน สินค้าอื่นๆ เช่น ข้าวสาร หรือสินค้าทั่วไป รายได้อื่นรวม 1,238,608.29 บาท ค่าใช้จ่ายดำเนินงานมียอดทั้งสิ้น 8,130,188.81 บาท พิจารณาอนุมัติการจัดสรรกำไรสุทธิประจำปี สิ้นสุด 30 มิถุนายน 2568 แจ้งว่า มติคณะกรรมการดำเนินงานชุดที่ 57 ครั้งที่ 1/2567 วันที่ 25 กันยายน 2568 ได้เสนอพิจารณาการจัดสรรกำไรสุทธิประจำปีการเงิน สิ้นสุด 30 มิถุนายน 2568 โดยพิจารณาอนุมัติการกำหนดวงเงินกู้ยืมหรือการค้ำประกันประจำปีสิ้นสุด 30 มิถุนายน 2569 ดังตาราง เมื่อรวมแล้วเทียบร้อยละของกำไรสุทธิร้อยละ 100 จำนวนเงิน 40,525,417.57 ณ สิ้นเดือนสิงหาคม 2568 สหกรณ์มีทุนเรือนหุ้นจำนวน 297,305,410 บาท และทุนสำรองจำนวน 134,863,574.82 บาท รวมเป็นเงิน 432,168,984.82 บาท สหกรณ์จะสามารถก่อหนี้ภาระผูกพันได้ถึง สหกรณ์จะสามารถก่อหนี้ภาระผูกพันได้ถึง 2,000 ล้าน โดยประมาณ แล้วสหกรณ์ได้ขอกำหนดวงเงินการกู้ยืมหรือค้ำประกันประจำปีไว้ 600 ล้านบาทถ้วน ขอเสนอวงเงินการกู้ยืมหรือค้ำประกันประจำปีสิ้นสุด 30 มิถุนายน 2569 พิจารณาอนุมัติแผนการดำเนินงานและประมาณการรายได้รายจ่ายประจำปีการเงินสิ้นสุด 30 มิถุนายน 2568 ดังตารางที่ทุกท่านได้เห็น โดยมีกำไรสุทธิ 44,413,465.82 นอกจากนี้ เหตุผลที่ขอจดทะเบียนแก้ไขเพิ่มเติมบังคับสหกรณ์การเกษตรบ้านค่าย มีวัตถุประสงค์และขอบเขตแห่งการดำเนินกิจการเพื่อให้สอดคล้องและเป็นไปตามกฎกระทรวง กำหนดลักษณะวัตถุประสงค์และขอบเขตแห่งการดำเนินงานเป็นต้น ข้อที่ 3 ขอบเขตแห่งการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ จึงมีการดำเนินงานดังนี้ หมวดที่ 5 สมาชิก ข้อ 30 คุณสมบัติของสมาชิก ดังนี้ พิจารณาเลือกตั้งคณะกรรมการดำเนินการ ในปีการเงิน 2567 ที่ผ่านมา ได้มีคณะกรรมการการดำเนินงานชุดที่ 57 จำนวน 15 ท่าน ดังรายนามต่อไปนี้ กรรมการอยู่ครบวาระที่ 1 1. นายแช่ม ศรีใส 2. นายบุญธรรม เชื้อสนุก 3. นายภากร เบญจาพจนาภรณ์ และกรรมการลาออกหนึ่งท่าน คือนายพงเทพ บันเทิงสุข พิจารณาเลือกตั้งผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์และกำหนดค่าตอบแทนการปฏิบัติงาน จึงขอเสนอรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกจำนวน 4 ราย ดังนี้ 1. นายอำนวย สุวรรณพิทักษ์ 2. นางทัศนี ผลงาม 3. นางสาวกุลิศลา ทิพย์ดวง และ 4. นางสุภากร ใจจิต